เนี่ยผลสรุปแล้วได้น้ำแบบนี้เด้อทุกคนเอ้ยว่าน่ะ โอ้ยอันสอน สวัสดีค่ะ บาดาลน้ำบ่ไหลพี่น้องแล้วก็มาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดบาดาล ซื้อสำเมิดมาใส่พี่น้อง นี่บ่ตัวนี่บ่อืมนี่บ่เอิ้นสำเมิดสำเมิดติอู้แบบมาตรฐานแล้วตัวนี้เป็นสแตนเลส
แม่อะไร
อ๋อเคยเห็นแต่แบบดำๆเลยสิ ไออันรุ่นเก่าน่ะเนาะ
โอเค
อันนี้มันรุ่นใหม่เห็นบ่ไหลไฟไหมโอ้โหให้มาหลายแต่ ไปซื้อมาใหม่มานี่ ออกไปซื้อมาพี่น้องมาละมาใส่บาดาลเลยเอานี่ก็สิเปลี่ยนใหม่น้ำบ่ไหลน้ำอยู่ต่ำ
ปุ๊บขึ้นปั๊บ
อืม บาดาลรุ่นใหม่บ่ใส่บ่ใส่ปั๊มแล้วบัดใส่ซ้ำมือพี่น้อง
แล้วเรา
มันจักเมตรนะจ๊ะนี่ สิบหกแล้วเนาะจำบ่ได้ <laughs> เฮ็ดแล้วก็ลืม บ่บัดเอาขึ้นมาจังซี่ก็มีน้ำน้อยเวลาเฮานี่คือบ่ได้บ่น้ำบ่มี
กำลังปั๊ม
อ๋อ
ปั๊มปั๊มมันอยู่ในแถบเลย
อืม อ๋อน้ำมันลงลึก
น้ำลง
น้ำมันลงลึกจ้ะ เวลาเวลาได้เปิดเสียบปลั๊กน่ะมันสิดังกุงกุงกุง <laughs> อันดังจังซี่ฮู้เลยว่าบ่มีน้ำขึ้น แล้วคันมีน้ำขึ้นสิดังแตกๆว้าวว้าวโอ้เย็นเย็นโอ้น้ำหลายจ้ะน้ำใสดีด้วย มาน้ำใสดีจ้ะ น้ำกินได้พร้อมแล้วมัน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 แซ่บไหม บ่จางบ่บ่เค็มไหมบ่เปรี้ยว รสพอดี พอดีเราก็จะดองว่าเราก็จะได้ปั๊มไปใส่นา บ่ได้ใส่แล้ว ใส่ซ้ำมือ อันนี้ก็ต้องเอาสายนี้ออกกันเนาะ <laughs> สายปั๊ม <laughs> อยากน้ำตาน้ำ เพราะว่าเขาเฮ็ดปลูกผักปลูกมีเนาะน้อง <laughs> ถ้าเดียวถ้าเดียวน้ำใส่น้ำบาดาลมันเขาเจ้ากับบ่ไหวมันนั่น มันน้ำมันบ่ไหลแห้ง น้ำเพิ่นก็ใส่คอลีนพร้อมบ่แม่นบ่บาดาล นั่นแหละแม่นมาหดสวนก็บ่งามเลยเนาะ
ของก็ตุ่มก็ก็ใส่ไอ้แบบนี้แบบใบ
อืมเพิ่นบ่ใส่บ่เพราะเพิ่นซื้อปั๊มเพิ่นมีปั๊มเนาะ
ไอ้ มันเป็นปั๊มเก่าเลย
อืมเพิ่นมีปั๊มเพิ่นก็เลยบ่อยากเปลี่ยน
แล้วเขาจะเอาน้ำน้ำหมดไหลแล้ว
แม่นอยู่ใส่เบิดบ้านเนาะ มันมันสิมีปัญหาอหย่างอันโดนปานใดจ้ะ พูดถึงว่าเฮาได้เปลี่ยนได้หยังสิ
หมดแล้ว
ตลอดมันบ่ เสื้อก็บ่เปื่อยบ่หยังมันบ่บ่บ่
เชือกเชือกเชือกอยู่ในน้ำอยู่แล้ว
อ๋อมันมันเป็นเชือกในน้ำโดยตรงอ๋อ
มันเชือกทะเล
อ๋อ อ๋อเขาอันนี้มาไว้สำหรับว่าสองหูแบบแบบเสือกพอดีเลยบ่จ้ะ อืม
มันก็แล้วแต่เราจับแน่นอนแข็งแรงแล้วก็ใส่สองเส้น
อืม อ๋อยัดลงยัดลงนี่รู้เลย อืม อ๋อสายไฟมันก็ต้องลงไปน้ำอยู่แล้วเนาะอ๋อไม่น่าเพิ่นเอาให้เขาให้มาหลาย
เยอะหลาย
เดี๋ยว
แต่ว่าตอนนี้เราเราจะตัดก็ได้เพราะมันอยู่ในประกันเขาอยู่
อืม จ้ะ
เดี๋ยวให้มันนั่นก่อนค่อยตัดออก มันตัวโตมัน
อ๋อแล้วก็ต่อท่อ
ใช้บริการทีมงานช่างแดงคือเก่าจ้าพี่น้อง ทีมงานช่างประจำหมู่บ้านน้ำประปาจ้า ช่างแดงก็เป็นช่าง เฮ็ดบาดาลให้ยายปิกนี่ล่ะพี่น้อง
ไว้ทั้งเสือกทั้งสายไฟลงนำกันอ๋อ
ช่างประจำหมู่บ้านรับเจาะน้ำบาดาลด้วยเด้อพี่น้องจ้า บ้านหัวคูตำบลเมืองเกลือจ้า
ที่สองไม่ใช่เหรอเอา เพราะมันไม่เกี่ยวเนาะ
แต่มื้อนี้เพิ่นมาสองคนจ้า เพราะว่าการใช้ซัมเมอร์มันบ่ได้ยากคือจั่งเจาะบาดาลพี่น้อง เขาก็เลยมาแค่สองคน ทีมงานเจาะบาดาลเพิ่นหลายกว่านี้เด้อจ้า <laughs>
สามท่อสามท่อน โอ้เสือกมาตักตักพอดีตอน <laughs> พอดีเลยเสือก <laughs> อ๋อนี่บอกเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวฝาท่อครอบท่อบอนบ่
เออ
อ๋อ
เกี่ยวทั้งคอ เราหาอะไรเกี่ยวก็ได้
จ้ะ
แพง สามสามร้อยแปดสามร้อยแปดสิบนะ
ของแพงสฝาท่อกันเลยอ๋อ
ฝาตัวเดียว
ฝาท่อติ เจาะหูสอดเสือกดิอืม
โคโลด
จังซี่ก็ต้องมาเลยปักหลักหมู่นี้ได้เนาะให้เอาสายไฟขึ้นไหมมันจะสิ
มานี่เลย นี่ก็ได้มั้ง
มันอันนี้บ่มันสิขวางทางยางบ่ได้แม่นบ่เฮ็ดจังซี่ไหมได้บ่
มีป่ะมีหลักป่ะ
เรียบร้อยติดกล่อง วันนี้เราก็ อ๋อก็กดสวิตช์นี่คือเก่าบ่จ้าอ๋อ
แม่ ว่าสวิตช์ข้างก็มีสวิตช์นี่ก็ได้
อืม อ๋อคางคางเข้ามานี่บ่
มันเป็นสวิตช์ นะมันก็เป็นสวิตช์การไฟช็อต
อ๋อ
มันจะหุ้มอันนั้นไว้เลย
อืม เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำ ว่าน้ำจะขึ้นไหม คนอ๋อมาแล้วพี่น้อง มาทันใส่ใสเดี๋ยวใส่ นี่ น้ำมาแล้วจ้า ใส่ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ซัมเมอร์พี่น้อง <laughs> ต่อตรงเลยโอ้น้ำเหลืองอยู่ น้ำมาใหม่ โอ้น้ำใหม่ๆเหลือง โอ้เสียดายน้ำเอาไปหมดสวนนะ มาแล้ว ใส่ซัมเมอร์น้ำมาแล้วพี่น้อง โอ้สีน้ำปันสีทองเลย <laughs> ก็เสียดายน้ำเสียดายน้ำ เดี๋ยวหดสวนโอ้น้ำสีทอง โอ้ น้ำสีทอง
ใช่ใช่เราไม่กดเสาแค่นี้
อ๋อ ต้องประหยัดน้ำ <laughs> ใส่สายยางเลย
หาทางสักหน่อย
โอ้ต่อไปมันก็สิเริ่มใสขึ้นของมันเองมันบ่จ้ะอืม
แม่ มันก็ใส่แบบเดิมแหละเพราะว่าตอนนี้ไส้เราลึกกว่าเส้นหนึ่งไง
อืม อ๋อ
แป๊บเดียว เดี๋ยวพอหานาทีกับไป
อืม
สามนาทีสี่นาที
ชื่อโอเคแล้ว
นั่นนั่นนั่นท่อเสร็จเอา
โอเคแล้ว
ที่เป็นยังไงครับ
ได้แล้ว
ไอ้ยังพับก็ได้เลย
โอ้ใส่ยาพับได้ติ
เอาไว้เงี้ย
โอ้น้ำมันแห้งมันวะ ว้าโอ้ <laughs> ไปเบิ่งน้ำทางพี่บัด เอาวางใส่คนนั่นแล้วจ้ะอู้น้ำมาแล้ว <laughs> อู้แห้งคัก อ้อ น้ำแห้งคักบาดนี่ อู้ย แห้งจังเลยบาดนี่ใส่สำเมิดบาดอู้แห้งก็ได้อีกเนาะ
แข็งอยู่ใต้
โอ้ ต้น น้ำแห้งหลาย
ยังยังขุ่นอยู่
เออ
ลึก
แม่นจ้ะ
ไม่ใส่
โอ้ยชุ่มฉ่ำละบาด <laughs> บ่ได้หดน้ำมันอันนี้หลายหลายเป็นบ่มันสิเป็นเดือนแล้วบ่ มันบ่ไหลมันมันไหลเครื่องสายมาจ้ะต้องเอาเทเอาเอาวางไว้ในน้ำโคลนเลย
ตัวนี้รู้สึกว่าจะประหยัดไฟกว่าเลย
เด้เอาก็ดีแท้ มาเรียนทุกคนจ้ะ โอ้ยหลังจากบ่ได้ บ่ได้รดรดน้ำแบบนี้บ่ได้รดสวนแบบนี้มาระยะหนึ่งพี่น้องกำลังได้ โอ้ โอ้สายลุงพุ่งแรงเลยนะ โอ้ดีใจดีใจ น้ำมาแล้ว เอาซ่อมซ่อมประปาใหม่พี่น้อง โอ้ดีใจดี